ที่ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองชลบุรี อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี นายสุชาติ ชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้เดินทางพร้อมคณะ มาแสดงความยินดีกับฝ่ายบริหารเทศบาลเมืองชลบุรีประกอบด้วย นายสุติกร จำเริญพานิช นายกเทศมนตรีเมืองชลบุรี นายวิโรจน์ ชลธาร นายองอาจ ประเสริฐจิต นายกิติคมชอบธรรม รองนายกเทศมนตรี นายอดิเรก สุขใส นายพูนสุขเพียรพิทักษ์ เลขานุการนายกเทศมนตรีและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหลังจากนั้นนายสุชาติได้กล่าวถึงการเสนอร่างพระราชบัญญัติเงินกู้ 5 แสนล้านบาท ได้มีการพิจารณาในความเป็นจริงเป็นการรัฐบาลเตรียมการฟื้นฟูเรื่องการเยียวยา 1 มิถุนายนนี้ ทางคณะรัฐมนตรีจะใช้งบประมาณดังกล่าว 1 แสนล้านบาทในโครงการคนละครึ่ง กระตุ้นเศรษฐกิจช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19
ท่านรองนายกเทศบาล เมือง แล้วก็ท่าน สมาชิกสภาเทศบาลเมืองชลบุรี ท่านหัวหน้าส่วนราชการเป็นเหมือนกับน้องๆพวกท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ในที่นี้นะครับแล้วก็สทท่านสมาชิกสภาทุกท่าน ก็ทุ่มเททำงานท่านต้องเจอชาวบ้านถามแน่นอน ท่านอาจจะต้องตอบคล้ายๆผมว่าวัคซีนแล้วก็สทท่านสมาชิกสภาทุกท่าน ก็ทุ่มเททำงานท่านต้องเจอชาวบ้านถามแน่นอน ท่านอาจจะต้องตอบคล้ายๆผมว่าวัคซีน กู้ 500,000 ล้าน
ครับผม ครับหนักใจไหมครับ
ซึ่ง ไม่ได้หนักไม่ได้ความหนักใจเพราะว่าเป็นสิ่งที่รัฐบาลต้อง เตรียมการในการฟื้นฟูเศรษฐกิจในเรื่องของการเยียวยาเดี๋ยวครม.วันอังคารเนี่ยน่าจะเป็นเอาไปน่าจะมีการใช้ไปแสนกว่าล้านในเรื่องของคนละครึ่ง
ครับ ครับ
หรือการเยียวยาในส่วนที่กระตุ้นเศรษฐกิจหรือการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนช่วงที่มีรายได้ลดลง เงินตรงนี้รัฐบาลเอามาฟื้นฟูในช่วงของเศรษฐกิจที่ ระหว่างนี้เกิดการแพร่ระบาดเนี่ยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ธุรกิจมีรายได้ลดลงแล้วก็ประชาชนอยู่กันลำบากรัฐบาลก็เลยกู้เงินก้อนนี้มาเพื่อจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน เงินทุกบาททุกตังค์ที่กู้มาเนี่ยมีการชี้แจงมีหลักฐานหมดทุกอย่างว่านำไปตรงไหนนะครับ
ครับ